ก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผมแหละแคะแซะแงะนะครับก็เปิดตัวให้กับ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมนะครับได้ เวลาดูคลิปนะครับก็จะได้เเกิดการตื่นเต้นนะครับ มี เอฟ ซี นะครับทักมาแค่เสียงดังทำไมนะครับก็ไม่เสียงดังก็จะไม่หยุดดูเนี่ยนะนะครับผมก็อันนี้นะครับสินค้าตัวใหม่อ้า เครื่องตัดหญ้านะครับโอซุกะ นะครับตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้ามือถือก็แล้วกันนะครับ
มือถือเหรอ
อ่ะมือถือนะครับตัวนี้นะครับ ก็จะทำการยืดได้นะยืดได้นะพี่นุ้ยนี่ ยืดได้ใครตัวยาวใครตัวสั้นนะครับผมตัวสั้นผมใช้สั้นๆนะครับ
อ๋อ
นี่แบบนี้นะครับยืดได้นะครับเอ่อตัวหม้อแปลงตัวนี้ใหญ่มากนะครับนี่หม้อแปลงนะครับ เป็นเป็นตัวใหญ่เลยนะครับกับที่เขาใช้ในตลาดเนี่ย หม้อแปลงมันจะตัวเล็กนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นตัวทดเฟืองนะครับของมอเตอร์ตัวนี้นะครับถ้าเป็นเอ่อของที่อื่นนะนะครับใช้คำว่าของที่อื่นดีกว่านะครับก็จะเป็นแบบว่าต่อตรงจากมอเตอร์เลยถ้าไหม้ก็ไหม้เลยนะครับอันนี้เป็นตัวเฟืองทดเพื่อให้มันแรงกว่าเดิมนะครับให้แรงนะครับแบตก็ยี่สิบ ยี่สิบโวลต์นะครับนี่แค่นี้เองนะครับแบตเล็กๆเองแต่เป็นของโอซุกะนะครับซึ่งเอ่อการทนทานนี่ดีกว่าของคนอื่นห้าเท่าแหละ ของคนอื่นหรือว่าของยี่ห้อที่ไม่มียี่ห้อแหละนะครับก็ห้าเท่าแล้วกันนะครับนี่แบบนี้นะครับอ่าเป็นตัวจับกระชับมือนะครับแบบนี้ถามว่าแค่แง่ลองหรือยังโน่นดูโน่นพี่นุ้ย นี่ลาบไปหน้ากองนะครับเทสไปแล้วนะครับความแรงฟังเครื่องก่อนพี่นุ้ยฟังเครื่อง เห็นไหมอ่ะไปดูการตัดเลยนะครับจริงๆอ่ะเอ่อแคะแซะแงะนะครับเทสไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็อยากจะแนะนำนะครับ เอฟ ซี หรือท่านผู้ชมแหละจริงๆเขามีกาดด้วยนะเขามีกาดบังข้างหน้าเนี่ยแต่แคะแซะแงะเอาออกนะครับกะเอาบังกาดหลังอย่างเดียวพอนะครับนี่นะครับ นี่ ก็อันนี้นะครับเขามีฟังก์ชันพิเศษมาให้ด้วยนะพี่นุ้ยก็จะเป็นล้อเนี่ยล้อที่อยู่ด้านข้างเนี่ยเนี่ย เอามาทำไมเนี่ยล้อเนี่ยเอามากลิ้งเนี่ยเอากลิ้งทำไมดู นะครับนี่เขาใช้ตัดแบบนี้นะพี่นุ้ย นี่นะครับอ่าล้อที่มากลิ้งข้างๆนะครับก็เหมือนแบบว่าตามบ้านน่ะก็จะมีถนนทางเดินใช่ไหม
ตามซอก
นะครับเออแล้วก็จะตัดแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้มันก็จะตรงแหละนะครับนี่อันนั้นไม่ชัดเอาอันนี้ดีกว่า นี่พอตัดตรงเนี่ยแบบนี้เลยตรงไหมพี่นุ้ย
ตรงตรง
ตรงแล้วก็ซัดเลยนี่
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบานหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ
ก็นี่นะครับวิธีการเปลี่ยนใบนะครับก็เราจะใช้ใบอันนี้นะครับ แปดนิ้วนะครับหน้าแปดแปดนิ้วแหละนะครับ
ใบกลม
เนี่ย ใบกลมนะครับ ก็ใส่ยังไงช่างโด่ง
ใส่อย่างนี้เลยครับ
ใช่เปล่าไม่ใช่ถอยหลังวิ่งไม่ หันไม่ได้นะ
หั่นได้ครับ
นี่นะครับก็เป็นผู้เยี่ยวนานเอ้ยผู้เชี่ยวชาญนะครับก็ ทำบ่อยใช่ไหม
บ่อยครับ
ทำบ่อยแต่ไม่ใช่เครื่องอย่างนี้นะ
ไม่ใช่เครื่องนี้ครับเครื่องเครื่องสะพายหลังครับ
เป็นเครื่อง เครื่องสะพายหลังเป็นน้ำมันนะ
ใช่ครับเครื่องน้ำมัน
ยุ่งยากไหม
ยุ่งยาก
น้ำมันมั่งสายขาดมั่ง
ใช่ครับ
น้ำมันหมดมั่งอันนี้แบตหมดก็แค่ชาร์จแบตนอนนะนอนรอ
นอนรอได้เลยครับ
ว่า นะครับไม่งั้นก็สั่งซื้อแบตมาอีกก้อนหนึ่งนะครับเนี่ย แบตก้อนเท่านี้นะครับก็จริงๆแล้วแค่แงะตัดตั้งนานแล้วนะครับเป็นแถวเลยนะครับเดี๋ยวไปดูหลังบ้าน ก็นี่นะครับ ช่างโด่ง ดี ไอ วาย นะครับก็จะทำการตัดกันแล้วกันนะครับเพราะว่าแค่แงะนะครับมันจะถลายลื่นลงไปอ่ะ
เหนื่อยไม่ใช่อักเหนื่อย
อ่ะนะครับให้ ช่างโด่งบอกว่าจะเข้าคลิปด้วยนะ
โอ้ตัดพงได้เนี่ยช่างแคะ
ได้เพราะว่ามันแข็งแรงนะครับจริงๆแล้วมอเตอร์มันเป็นมอเตอร์ใหญ่พี่นุ้ย
อืม
นะครับก็ แค่แต่แง่ศึกษามาแล้วว่ามอเตอร์เนี่ยไม่เหมือนของตามตลาดที่เขาขายกัน สั้นๆก็เหมือนกันมอเตอร์นิดเดียวแล้วก็ต่อตรงด้วยนะครับ
อืม
นี่คือท่อนพงนะพี่นุ้ยเนี่ยแบบนี้เลย นะครับหนาด้วยนะ
หนาหนา
อ่ะเนี่ยยังขาดนะครับอ่ะพี่ดงตัดต่อไปดิหยุดทำไมอ่ะ เครื่องไม่ได้ดังนะครับ เงียบมากนะพี่นุ้ย
เงียบ
ก็ขนาดคุยกันยังรู้เรื่องนะ
ใช่
ดูดิ ดูช่างโด่งตัดนะครับก็เหมือนกับว่าเออเขาเรียกว่าอะไร อืมไม่ได้ใช้น้ำมันเครื่องก็ไม่มีความเสียงดังใครตะโกนเรียกก็ได้ยินนะครับแบบนี้นะครับยืนเรียกไกลๆก็ได้ยินนะแต่ถ้าเป็นเครื่องนะอยู่กับหูเลย
หนักด้วย
อ่ะใช่นะครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ
ก็หลังจากที่ตัดไปหนับนึง
ครับ
เป็นยังไงบ้างเบาหรือว่า
เสียงเสียงมันเบาครับ
เสียงเบาเครื่องเบาไหม
ใช่ เบา
เครื่องเบาหรือหนักนะครับก็อยู่ที่เราขยับด้วยนะ
ใช่
ว่าจะกว้างจะยาวแค่ไหนเพราะตัวนั้น
อยู่อยู่ในช่วงของคนด้วยว่าสูงหรือต่ำ
อ่าใช่เพราะตัวเนี้ยเป็นเป็นตัวดึงนะครับเป็นตัวดึงนะครับปรับได้หมดทุกขนาดอันนี้ก็ปรับได้นะครับเนี่ยมีความปรับได้เหมือนกันนะครับแค่เราคลายล็อกแค่นี้เองนะครับก็ปรับได้อันนี้ก็ยืดหดก็ปรับได้นะครับส่วนตัวนี้ก็ปรับได้เหมือนกันนะครับกดกดปุ่มตรงนี้นะครับปรับให้มันก้มมันเงยองศานะเนี่ยได้หมดนะครับ
อ๋อ
อ่าตัวเนี้ยที่สำคัญนะอย่างที่แค่แง่บอกว่าตรงเนี้ยมันเป็นเฟืองทดนะครับก็มอเตอร์นะครับไม่ได้ต่อโดยตรงกับหัวตัวนี้ถ้าต่อตรงนะครับจะสังเกตง่ายๆนะครับตัวมอเตอร์อยู่ตรงนี้นะครับตัวตัวใบจักรนี่ก็จะต้องอยู่ตรงกลางนะครับแต่ใบจักรมาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับตัวนี้เป็นตัวทดอ่าของดี ของดีจริงก็มีประกันแหละหกเดือนนะครับนี่ นี่นะครับใบรับประกันหกเดือนอ่าดีเลยนะครับส่วนแบตตัวนี้นะครับก็ใช้นานแล้วก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับทนเลยนะ ใช้ใช้ใช้แบตอย่างนี้นะส่วนแบตตัวนี้นะครับใช้ตัวชาร์จอันนี้อ่า สวยงามนะครับก็ถือว่าแข็งแรงไหมพี่โด่ง
แข็งแรงครับ
นะครับก็อันนี้นะครับเป็นของโอซุกะนะครับ โอซุกะนะครับผมตัวนี้แคทแงบอกเลยว่านะครับสินค้าที่มียี่ห้อนะครับก็มี service ทั้งนั้นนะครับอย่างอันนี้มีขายแยกนะครับนี่หม้อแบตอย่างนี้นะครับอ่าเราไม่พอใจก้อนเดียวนะครับก็สั่งซื้อมานะครับเพราะว่าโอซุกะเนี่ยมีมีการขายอยู่แล้ว
อะไรแยกมีอะไรแยก
อ่ามีอะไรขายแยกอยู่แล้วนะครับก็จริงๆแล้วเขามีล้อที่ขายแยกมาด้วยนะเวลาวางกับพื้นนะช่างโด่ง
ใช่ครับ
เวลาวางเวลาวางกับพื้นน่ะเหมือนกับว่าถ้าสนามหญ้าหน้าบ้านนะมันดันมาได้เลยแบบนี้นะครับแต่ล้อเสริมก็มีมีราคาเพิ่มนะ
มีราคาเพิ่มครับ
นะมีราคาเพิ่มนะครับยังไงก็นะครับสนใจก็เดี๋ยวแค่แซงจะทิ้งช่องทางการสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกดติดตามช่างโด่ง ในช่องอะไร
ช่างโด่ง ดี ไอ วาย ครับ
ช่างโด่ง ดี ไอ วาย นะครับได้ข่าวเลิกทำแล้ว
ยังครับยังครับ
ยังนะ
ยังครับ
โอเคนะครับชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมไปช่วยกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
แคะแซะแงะมีสิ่งดีให้ดู เปิด YouTube มีความรู้ตั้งมากมาย งาน ดี ไอ วาย งานบ้านหลากหลาย จะทำอะไรดูได้แล้วทำตาม ดูช่องพี่แกะพี่ก็จะแซะพี่ก็จะแงะ เปิด Subscribe ติดตามไว้นะพวกเรา จะฉาบจะเทจะมุงหลังคาจะก่อเสา มาดูมาดูมาดูกันนะ ช่องแคะแซะแงะ แคะแซะแงะ